ทำไมคนที่เชื่อว่ารวยได้นะครับเขามีการลงมือทำ2แบบ 1 ลงมือทำแต่แบบล้มอ่ะล้มแบบเละลงมือทำแล้วล้ม 2 ลงมือทำแล้วปังเลยทำไมอ่ะ เห็นไหมมันมีอยู่2อย่างเห็นไหมครับหลายๆคนเนี่ยโอ้โหเชื่อนะว่าประสบความสำเร็จได้อยากประสบความสำเร็จอยากมีเงินอยากร่ำรวยในการเทรดเนาะแต่ทำไมกันนะครับเขาถึงไปเลือกวิธีการที่ไปกู้เขามา แล้วก็เทรดมั่วอย่างเงี้ย แล้วก็หายวับไปหมดเลย ทำไมมันถึงเกิดเหตุแบบนี้ได้ครับทั้งที่เชื่อนะว่ารวยได้แต่ทำไมการลงมือทำมันแบบคนละขั้วเลยนี่มันเป็นผลมาจากพิมพ์มานะเป็นผลมาจากระดับพลังงานของคุณ หรือเขาจะเรียกว่า vibration ที่ตัวของคุณเนี่ยสั่นสะเทือนออกมาเมื่อกี้นะครับคนที่ไปกู้มาเนาะแล้วก็โอ้ทำพังไปหมดเลยส่วนหนึ่งนะมันมาจากระดับพลังงานของเขาครับทุกคน และ แน่นอน มันเป็นระดับพลังงาน ที่กำลังบอกว่า ฉันกลัว ถูกต้องป่ะมันเป็นพลังงานนี้ป่ะใครที่ขาดทุน ลองโฟกัสตัวเองดูครับว่า เอ๊ะมันเป็นเพราะฉันเนี่ยถ้าคุณไม่โกหกตัวเองนะซื่อสัตย์กับตัวเองนะครับ มันเป็นระดับพลังงานที่บอกว่ากลัวอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดคุณสั่นสะเทือนคลื่นพลังงานความกลัวออกมา สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ผลลัพธ์มันก็จะพังไปตามนั้นถ้ากลัวมันทำไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นสมมุติถ้าเกิดคุณเทรดนะครับและคุณกลัวว่ามันจะโดน stop loss ก่อนกลัวว่ามันจะขาดทุน ก็ขาดทุนเพราะว่าคุณมีความกลัว ตั้งแต่แรก กลัวจะไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังก็จะไม่เป็นตามที่คุณคาดหวังเห็นไหมครับใครที่ตอนนี้นะแบบโอ้โหกำลังเสกเลยกำลังเสกแบบเงินล้านต่อเดือนเสกลูกค้าเสกอะไรมาแบบนี้เนาะแต่ลึกๆครับคุณอาจจะกลัว ไม่เป็นไปตามที่มันคาดหวัง เอ้าคุณก็สร้างพลังงานแบบนั้นมาเรียบร้อยแล้วเห็นปะนี่คือการสร้าง แต่ตรงนี้ครับคุณอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าคุณจงใจให้มันเป็น เข้าใจใช่ปะดังนั้นวันนี้เราถึงต้องมาคุยกันในเรื่องของการจงใจสร้างมันขึ้นมา คำถามก็คือคุณอยากได้ ผลลัพธ์ แบบไหนจงใจ สร้างมันขึ้นมาถ้าคุณตั้งจิตแบบนี้แล้วโอ้โหมีรายได้หลักล้านต่อเดือน คำถามที่สำคัญก็คือ คุณต้องทำพลังงานแบบไหนอ่ะ คุณก็ต้องทำพลังงานที่มันดีก่อนจริงป่ะจงใจสร้างมันขึ้นมาเหมือนกับคุณรู้แล้วว่าคุณต้องการผลลัพธ์แบบเนี้ย สร้างมันขึ้นมาสร้างมันขึ้นมารู้สึกดีกับมันก่อนอ่ะยกตัวอย่างเรื่องการเทรดแล้วกันมันจะได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นถ้าเกิดคุณอยากจะเทรดให้มันสำเร็จนะครับเลิกกลัวก่อนจริงป่ะ คุณต้องเลิกกลัวก่อนตรงข้ามกับเลิกกลัว คือคุณต้องมั่นใจก่อน มั่นใจอะไรได้บ้างมั่นใจในสถิติของคุณมั่นใจในผลลัพธ์มั่นใจในตัวเองมั่นใจในการเทรดของคุณมั่นใจในโบรกเกอร์ของคุณคุณต้องมั่นใจทั้งหมดก่อน เก็ตไหมครับมาถึงจะสามารถเทรดได้มั่นใจในตำแหน่ง TP ของคุณ คุณต้องมั่นใจก่อน เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณไม่มาฝึกพลังงานความมั่นใจ ความสำเร็จใดคุณก็ดึงมันมาไม่ได้ครับ มั่นใจก่อนแล้วคุณจะดึงดูด ทุกอย่างได้ ผมอยากจะแบ่งแบบนี้นะครับ แบ่งผู้คนออกมาเป็น2ประเภท แบ่งผู้คนมาเป็น2ประเภทนะครับ อย่างที่1คือ winner ผู้ชนะ และอย่างที่2ครับ ผู้แพ้ แบ่งผู้คนเป็น2ประเภทนะครับ แล้วมันก็มีอยู่แค่นี้เนาะ มีผู้ชนะ และผู้ที่แพ้ คุณคิดว่ากระบวนความคิด อารมณ์ความรู้สึก ของ2อย่างนี้แตกต่างกันไหมครับ คนที่เขาเป็นผู้ชนะเขามีอารมณ์แบบไหนหรอ สิ่งนี้สำคัญมากๆนะครับ คุณเคยเจอเปล่า คนที่คิดและรู้สึกแบบ loser ทำอะไรก็แพ้หมด เคยเจอไหมครับ คิดและรู้สึกแบบ loser ทำอะไรก็ล้มเหลวหมด ทำอะไรก็พังหมด ทำอะไรก็เลิกหมด เพราะเขาเป็น loser ในระดับอารมณ์ ความรู้สึก เฮ้ยอันนี้เรื่องจริงนะ และคนส่วนใหญ่อยู่ใน ตำแหน่ง loser นะถูก train ให้เป็น loser คนส่วนใหญ่ถูก train ให้แพ้ ดังนั้นแล้ว การที่คุณจะเปลี่ยนนะครับแบบจงใจสร้างแบบผู้ชนะได้ คุณต้องเปลี่ยนอารมณ์ของตัวเอง เปลี่ยนความรู้สึกของตัวเองทั้งหมด ให้มาอยู่ในฝั่ง winner ให้หมดเลย ใครพอจะ get กันเรื่องนี้บ้างครับอ่ะยกตัวอย่างเช่น คนส่วนใหญ่ถูกสอน ให้อยู่กับความกลัว นี่ครับ คุณก็เป็น loser แล้วใช่ป่ะ ถูกสอนให้อยู่กับความกลัว ถูกสอนให้อยู่กับความกังวล ถูกสอนให้อยู่ในความลังเลสงสัย ก็จะเป็น loser ครับ ทำอะไรก็ยังไม่สำเร็จครับ แต่คนที่อยู่ในฝั่ง winner คืออะไร มั่นใจ มั่นใจอ่ะ ทรงพลัง กล้าตัดสินใจ จะเป็นแบบนั้น กล้าตัดสินใจเลือกอะไรบางสิ่ง นี่คือ winner อ่ะยกตัวอย่างนะครับ อารมณ์ของคนที่เทรด และประสบความสำเร็จ เป็นอารมณ์ของ winner ป่ะ ใช่ป่ะอ่ะลองดูนะ อารมณ์ของคนที่เทรดและประสบความสำเร็จนี่เป็นอารมณ์ของ winner ป่ะ ต่อไปนี้อ่ะคุณลองสังเกตตัวเองดู ทุกครั้งที่คุณโดน stop loss คุณรู้สึกยังไง ลองดูดิ ทุกครั้งที่คุณไม่ได้เป็นไปตามแผน คุณรู้สึกยังไงครับ หลายคนที่ผิดหวังอย่างเงี้ยใช่ป่ะ สมมติคุณกำลังแบบฉันอยากจะชีวิตดีขึ้นนะ ฉันแบบโอ้ทำอย่างเงี้ย เสกนู่นเสกนี่เสกนั่นครับ แต่มันยังไม่มาสักทีหนึ่ง แล้วคุณรู้สึกผิดหวัง รู้สึกลังเลเห็นปะเนี่ยอารมณ์มันมาอย่างเงี้ยลังเล รู้สึกสงสัย มันก็จะมาไหม มันก็ไม่มา อารมณ์มันเป็นแบบนั้น พฤติกรรมเราก็เป็นไปแบบนั้นนะครับ อย่างเทเสียโดน SL พอโดน SL เราทำพฤติกรรมยังไง คุณก็จะเครียดเห็นปะ รู้สึก fail รู้สึก fail รู้สึกล้มเหลว กินไม่ได้นอนไม่หลับ ซึมเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยคือแรงสั่นสะเทือนของคุณเป็นแบบไหน vibration คุณเป็นแบบไหน ความเชื่อของคุณมันหายไปหมดเลย ความมั่นใจมันหายไปหมดเลย มันก็ไม่สามารถทำต่อเนื่องได้ ผลลัพธ์ก็ไม่เกิด แต่สิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อจากนี้นะครับ ก็คือ คนที่ฝึกตัวเองทำแต่อารมณ์แบบนี้ครับ มันคือการสะสมอารมณ์ของการเป็น loser สะสมอารมณ์แพ้ และนี่แหละ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่คุณสะสมตัวเองให้อยู่ในอารมณ์แห่งผู้แพ้ มันจะเข้าสู่นี้ครับ พลังงานของคุณเนาะ เห็นไหมพลังงานส่งผลต่อการตัดสินใจ ส่งผลต่อการลงมือทำ แล้วก็ส่งผลต่อผลลัพธ์ เห็นไหมครับ ถ้าพลังงานคุณเป็นแบบผู้แพ้ พลังงานผู้แพ้ คุณคิดว่าการตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง มันจะเป็นการตัดสินใจของผู้แพ้ป่ะ ถ้าใช่พิมพ์บอกด้วยว่าใช่ การตัดสินใจมันจะแปลกๆครับ การตัดสินใจของคุณมันจะเป็นแบบการกระทำที่ให้นำไปสู่การแพ้ไปอีก แพ้ไปอีก แพ้ไปอีก มันจะเป็นไปในเวนั้นเลย ดังนั้นแล้ว ถ้าเกิดพลังงานคุณไม่ดี ถ้าเรายังสะสมอารมณ์ของการเป็นผู้แพ้อยู่ อย่าเพิ่งทำอะไร อยู่เฉยๆทันที เก็ตไหมครับ ตอนนี้เราลองมาสำรวจอารมณ์ของตัวเอง ถ้าอารมณ์ของคุณเป็นอยู่ในฝั่งผู้แพ้ คุณต้องยังไม่ทำอะไร ดังนั้นให้ผมให้ทำแบบนี้นะ และคุณจะเปลี่ยนครับ ให้อยู่เฉยๆ และฝึกพลังจิตแบบนี้ก่อน ฝึกจิตให้เป็นผู้ชนะ ซึมซับอารมณ์ของตัวเอง ฝึกเทรนอารมณ์ของตัวเองบ่อยๆ ฝึกเทรนอารมณ์บ่อยๆ ให้มีความมั่นใจ ถ้าเกิดคุณเทรดอยู่นะ คุณอาจจะต้องเห็นกราฟนะครับ แล้วแบบจินตนาการภาพ TP หรือคุณไป backtest เจอจังหวะที่มันสวยๆ backtest เจอจังหวะสวยๆ backtest เจอจังหวะสวยๆ และรู้สึกมั่นใจ มั่นใจ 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 ทำอย่างเงี้ยต่อเนื่อง 7 วัน โดยที่คุณไม่ต้องเทรดเลยระหว่างนั้น เขาเรียกว่าเป็นการสะสม vibration get ป่ะ สะสม vibration ก่อน สะสมพลังงานของคุณ สะสมการสั่นสะเทือนของคุณให้เป็นผู้ชนะก่อน ฝึกคิด ฝึกตัดสินใจ ฝึกเลือก แบบผู้ชนะ เนี่ยแหละครับ คือการจงใจสร้าง คุณจะต้องสร้างตัวเองใหม่นะ สร้างตัวเองเป็นคนใหม่ที่มีพลังแห่งการเป็นผู้ชนะ ต้องสร้างคนคนนั้น ใครเก็ตกดหนึ่งมา กดหนึ่งมา คุณต้องเลือก เหมือนกัน ตอนนี้นะครับ ใครที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองบ้าง เอาง่ายๆ 1 ล้านต่อเดือน ดูคีย์นี้นะ ด้วยวิธีอะไรก็ได้นะ ผมไม่รู้นะว่าคุณจะเอาวิธีอะไร แต่แบบนี้เลย ใครที่ต้องการ 1 ล้านต่อเดือนนะครับ คุณต้องเปลี่ยนตั้งแต่ระดับพลังงานก่อน เปลี่ยนเลยนะ ตั้งแต่ระดับพลังงานเลยนะครับ คือ 1 รู้สึกแบบคนที่มี 1 ล้านให้ได้ 1 ล้านต่อเดือนให้ได้ รู้สึกรวยให้ได้ก่อน สิ่งนี้สำคัญมาก รู้สึกแบบคนรวยให้ได้ มันหมายความว่ารู้สึกยังไง มันตั้งแต่แบบนี้เลยนะตั้งแต่การเปลี่ยนการแต่งตัวให้ดีขึ้นเห็นปะรู้สึกแบบคนรวยรู้สึกยังไงครับ 1แต่งตัวดี 2มั่นใจ เปลี่ยนหมดอ่ะอันนี้คือมันเป็นศาสตร์ฮวงจุ้ยศาสตร์โงเ่เฮงด้วยนะที่เขาทำให้มันเป็นอย่างเงี้ยคุณรู้ป่ะที่เขาว่าแบบเอาก้อนเงินก้อนทองมาให้มาตั้งอยู่หน้าบ้านมาเป็นเพราะอะไร คือเพื่อให้คุณเห็นและรู้สึกรวย มันคือความรู้สึกแบบนั้นนะนี่คือการเปลี่ยนนะครับ ลองค่อยๆเปลี่ยนดูนะเนี่ยรู้สึกแบบคนที่มีรายได้หลักล้าน ความชิลเห็นปะ3ถ้านึกถึงเรื่องเงินน่ะคนที่มีรายได้หลักล้านเขาจะรู้สึกยังไง เขาจะรู้สึกแบบ อมตะเหลือๆถ้าต้องจ่ายอะไรก็จ่ายได้เลย ชิลๆมาก ใครเก็ตอารมณ์นี้บ้างครับ ใครอยากจะมี1ล้านต่อเดือนนะให้คุณรู้สึกแบบนี้ไปก่อน เนี่ย ชิลๆเหลือๆเป็นอมตะโหคุณจะดึงตูดมาแบบ สบายนะครับแต่ผมเข้าใจคุณมีภาระหน้าที่อยู่จริงไหม ดังนั้นนะครับสิ่งนี้คือการฝึกของคุณ ให้คุณลอง ฝึกทุกๆวันนะครับลองนั่งสมาธิแล้วเชื่อมอารมณ์ตัวเองดู แบบนี้ ลองดูนะครับรู้สึกแบบคนที่มีหลักล้านต่อเดือนมันรู้สึกยังไงวะ ลองคอมเมนต์มาบอกผมดิถ้าเกิดเป็นคุณน่ะ มันจะรู้สึกยังไงหรอรู้สึกแบบคนที่มีหลักล้านต่อเดือนให้ลองนึกนะถ้าเกิดคุณรู้สึกไม่ได้ ถ้าคุณรู้สึกไม่ได้นะครับ คุณก็มีมันไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อก่อนเนี่ยบอกเลยว่าไม่กล้าเข้าร้านแบรนด์เนม เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะรู้สึกกลัวนะครับ รู้สึกไม่คู่ควร นะรู้สึกไม่คู่ควรรู้สึกแบบโอ้โหไปโอ้โหของราคาหลักหมื่นหลักแสนทั้งนั้นเลยไม่กล้าไปดูไม่กล้าอะไรแบบนั้นนะครับ ถ้าเกิดไม่กล้านะนั่นมันหมายความว่าเรากำลังประทับตาตัวเองอยู่นะประทับตาตัวเองว่า ฉันไม่คู่ควรกับสิ่งแบบนั้นว่ะ มันก็ไม่ได้ เก็ตไหมครับถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณไม่คู่ควรคุณก็ไม่ได้ นี่นะครับ บอกว่ามีอิสระ ใช่ รู้สึกมีอิสระ อิสระทางการเงินไปไหนก็ได้ถูกต้องปะดังนั้นแล้วนะครับเราก็อาจจะต้องลองทำแบบนี้ดูก็คือลองไปเที่ยวดูลองไปไหนก็ได้กล้าใช้จ่ายและรู้สึกมั่นใจทุกครั้งว่ายังไงก็ตามฉัน ก็หาเงินมาได้อีกเนี่ยมันต้องรู้สึกแบบนี้ มั่นใจยังไงก็ตามฉันก็หาเงินมาได้อีกฉันก็หาเงินมาได้อีกฉันก็หาเงินมาได้อีก นะครับ ประมาณนั้นนี่แหละมันคือรู้สึกมั่นใจ ต้องรู้สึกแบบนี้ก่อนอยากกินอะไรก็ได้กินถูกต้องครับและรู้สึกถึงมันจริงๆว่าเนี่ยมั่นใจชมตัวเองโอ้ทำไมมันแบบมั่งคั่งเหลือเฟือขนาดนี้ทำไมมันแบบจะกินอะไรก็ได้กินจะไปไหนก็ได้ไปทำอะไรก็ดีทุกอย่างเลย รู้สึกมั่นใจ โอเคปะนี่คือแค่ปรับ vibration นะให้มันรู้สึกแบบเหลือเฟือเหลือเฟือก่อน ต่อนะครับ อย่างที่สองคือคุณต้องจงใจ สร้างมัน จงใจสร้างมัน จงใจสร้างมันยังไง คือ เขาบอกอย่างนี้นะครับว่าการที่คุณเนี่ย นั่งทำอารมณ์ดีๆไปวันๆนั่งทำอารมณ์แบบเป็นบวกไปวันๆนะครับนั่นคือการรักษาระดับพลังงานจริงป่ะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่สร้างอะไรเลย สิ่งนั้นก็ไม่เกิดนะครับ ถ้าคนพิมพ์สิ่งนี้มา อารมณ์ถึงแต่ไม่สร้างอะไรเลยเท่ากับไม่ได้อะไรเลย พิมพ์สิ่งนี้มาครับถ้าคุณไม่สร้างคุณก็ไม่ได้ พิมพ์มายกตัวอย่างเช่น โอ้เนี่ยคุณ feeling เนาะ feeling ถึงการเทรดของคุณfeeling ถึง เงินที่ไหลเข้ามาในบัญชีธนาคารคุณไหลมาเยอะมากเยอะมากเยอะมากนะครับ แต่คุณไม่สร้างอะไรให้มันสอดคล้องเลยคุณไม่ตัดสินใจทำอะไรบางอย่างให้มันสอดคล้องกับผลลัพธ์ตรงนั้นเลย ไม่ได้ครับ ถ้าตอนนี้คุณจินตนาการนะครับว่า ฉันอยากจะมีรายได้หลักล้านต่อเดือนรู้สึกถึงมัน แต่คุณยังทำงานประจำคุณทำงานประจำอยู่นะครับคุณไม่ตัดสินใจทำอะไรเพิ่มคุณไม่ตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง มันก็ไม่ได้ครับ เก็ตป่ะนั่นแหละดังนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญคือ ตัดสินใจซะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ทำอะไรบางอย่างที่มันสอดคล้องกับผลลัพธ์ที่คุณต้องการตรงนั้น ไม่สร้างก็ไม่ได้อะไรครับ วันนี้เราโอ้โหเราฟังกันมาเยอะมากๆเราคุยกันมาเยอะมากๆนะครับ แต่ลองดูเนาะเนี่ยลองมองกลับมาที่เรานะครับว่าถ้าเราไม่สร้าง ก็ไม่ได้ เราไม่สร้างอะไรมันก็ไม่เกิดขึ้น นะครับ คุณต้องสร้างอะไรบางอย่าง ที่มันใช่ เห็นว่าอารมณ์ถึงแต่ไม่สร้างมันก็ไม่ได้นะครับสมมติคุณอยากถูกหวยนะฮะแต่ว่าคุณไม่ซื้อหวยเลย <laughs> ไม่ได้นะครับไม่ได้ นะ คุณ อยากเทรด ชนะนะครับแต่คุณยังไม่เริ่มที่จะเรียนมันก็ไม่ได้นะคุณอยากที่จะประสบความสำเร็จมีเงินล้านแต่คุณยังไม่ทำงานอะไรที่มันสอดคล้องกับตรงนั้นเลยคุณยังอยู่ผิดที่อยู่ในที่ที่มันให้คุณไม่ได้ มันก็ไม่ได้ เก็ตไหมครับดังนั้นแล้ว เนี่ยคุณจงมาเลือกซะ ใช้คำนี้นะจงเลือกอย่างจงใจซะ ยกตัวอย่างเช่นผมเคยเจอคนมาแบบเยอะมากๆนะมันมีคนที่คิดอย่างนี้คุณตอนเนี้ย เป็นแบบไหนอยู่ มีอยู่3อย่างได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เอาเอาดิ2ครับไม่เอาก็ได้อยู่แบบนี้ก็อยู่ได้นะสบายๆชิวๆ3มันต้องได้เท่านั้นฉันจะเอาแบบนี้มันต้องเอาแบบนี้เท่านั้น1 ถึง 3ครับลองทดสอบตัวเองดิเป็นแบบไหน จริงๆนะผมเคย เจอมาหลายๆคน นะครับยกตัวอย่างเช่น คือสิ่งที่คุณต้องถามตัวเองอะ คือ คุณจะเอาใช่ไหม ต้องชัดตั้งแต่แรกนะต้องชัดนะว่า จะเอาไหม และที่สำคัญคือคุณต้องรู้ตัวเองก่อนว่าจะเอาอะไรโอเคป่ะ อย่างที่บอกนะว่าชีวิตของเรานะครับ มันไม่ได้มีตรงกลางมันไม่ได้มีตรงกลางนะ มันมีแค่ เอากับไม่เอาลังเลมันไม่มี ลังเลแปลว่าอะไรลังเลเท่ากับคุณไม่เลือกสรุปคุณจะเอาหรือคุณจะไม่เอา ตอบผมมาดิเอาหรือไม่เอาไม่มีคำว่าลังเลนะครับ มีแค่ซ้ายกับขวา อย่างเช่นเคสหนึ่งเนี่ยได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร พลังในการตัดสินใจมันแบบ ก็แค่แบบ ใช้ชีวิตไปวันๆน่ะเก็ตป่ะเนี่ยทำเนี่ยได้ก็ดี ได้ก็ไม่เป็นไร ใช้ชีวิตไปวันๆเนี่ยครับ <laughs> ไปงั้นแหละเรื่อยๆเรื่อยๆเอื่อยๆ ผลลัพธ์ก็จะไม่ได้แบบทะยานมาก เก็ตป่ะหรือบางคนนะครับเขาก็บอกอย่างนี้ว่า ไม่เอาก็ได้ อยู่แบบนี้อยู่ได้ ชิวๆ คำถามคือถ้าเกิดเขาคิดแบบนี้ มันผิดไหมนะครับคำตอบคือไม่ผิดเลยนะ ถ้าคิดว่าไม่เอาก็ได้อยู่แบบนี้ก็อยู่ได้นะครับ ไม่ผิดอะไรเลย แต่ผลลัพธ์ก็คือ ก็ได้แบบที่เขาต้องการแบบนั้น เก็ตไหมครับ ก็ได้ แบบนั้น และอีกคนหนึ่งนะให้บอกต้องได้เท่านั้น ไอ้อารมณ์ตรงนี้ครับ คุณอย่าไปแปลความว่าคนคนนี้โอ้โหเป็นคนที่แบบโลภนะอย่าไปแปลความแบบนั้นนะ เดี๋ยวผมจะสอนให้นะครับ ต่อจากนี้นะ คุณต้องตัดสินใจเลือกโอเคป่ะคุณกำลังอยู่ในเงื่อนไขที่ว่าคุณเลือกอะไรก็ได้ ทุกสิ่งเป็นไปได้หมดทุกคนพิมพ์สิ่งนี้มา เรากำลังอยู่ในเงื่อนไขแบบนี้ครับคือ ทุกสิ่งที่คุณเลือกเป็นไปได้หมด ทุกสิ่งที่คุณเลือก เป็นไปได้หมดเป็นไปได้หมดเลย คุณเคยเจอปาฏิหาริย์อย่างนี้เปล่าผมจะเล่าเรื่องปาฏิหาริย์ให้คุณฟังนะคุณเคยเจอปาฏิหาริย์เรื่องการเทรดแบบนี้เปล่าว่าเทรด Forex นะครับแพ้10ครั้งติดโดยไม่ชนะเลย และทำตามแผนด้วย แพ้10ครั้งติดโดยไม่ชนะเลย ใครเคยเจอแบบนี้บ้างพิมพ์บอกหน่อยว่าเคย เคยป่ะ นั่นแหละครับคือปาฏิหาริย์ <laughs> ปาฏิหาริย์ ทำไมมันถึงเป็นปาฏิหาริย์นะครับมันเป็นเพราะว่าเฮ้ย มันมั่วมันยังดีกว่านั้นอ่ะ เคยเนาะ นั่นคือปาฏิหาริย์นะครับแต่มันเป็นปาฏิหาริย์แบบไหน แบบที่ลองสังเกตนะถ้าเกิดเราแพ้ต่อเนื่องมาแบบนั้นน่ะ อารมณ์ของเราคืออะไร ทุกครั้งที่เราทำคือเรากำลังทำในอารมณ์ที่เรากลัวอยู่ จริงป่ะเรากำลังทำในอารมณ์ที่เราไม่มั่นใจเลยเราเทรดด้วยความไม่มั่นใจแต่ก็ต้องอยากเทรดเพราะว่าอยากจะแก้แค้นอยากจะเอาคืนอยากจะเทรดต่อเนื่องไป ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดใช่พิมพ์บอกด้วยว่าใช่ อารมณ์ของคุณมันสร้างปาฏิหาริย์อยู่นะ เฮ้ยใช่ป่ะเคยชนะต่อเนื่องกัน10ครั้งป่ะก็เคย ลองเช็คอารมณ์ตอนนั้นดิอารมณ์ตอนนั้นมันเป็นแบบเบา สบายชิลๆและคุณแบบเลือกได้อย่างคมชัดแต่ว่าฉันจะเอาจังหวะเนี้ยเท่านั้นและแบบมันรู้ว่าจังหวะเนี้ยกูชนะแน่ จริงไหมครับ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือพลังแห่งการโฟกัสว่ะพลังแห่งการเลือกว่ะ ต่อจากนี้นะถ้าเกิดการเทรดนะครับคุณจะเลือกแบบนี้ก็ได้ เลือกว่า ฉันจะเทรดในจังหวะที่ ดีที่สุด เท่านั้น แบบนี้ก็ได้เลือกในเทรดในจังหวะที่แบบ แม่นยำที่สุด อ๋อแต่ตรงนี้เท่านั้น ถ้ามันไม่ได้จังหวะนี้มันไม่ TP ตำแหน่งนี้ ไม่เอา เก็ตยังนี่คือการเลือกใครเข้าใจเรื่องการเลือกแล้วพิมพ์บอกได้ว่าเข้าใจ มันต้องเป็นแบบนี้ครับการที่เราเทรดแบบแก้แค้นเอาคืน คืออะไรก็คือ สมองมันมั่วนะ <laughs> มันทำมั่วไปหมดแล้ว มันพังนะครับทางนั้นที่เราก็ back test มาแล้วว่าทำแบบนี้นะค่อยๆเทรดแบบนี้นะผลลัพธ์สุดท้ายคือ มันมีกำไร มันทำได้ ใช่ไหมแต่ปัญหาชีวิตคือนั่นแหละครับ เราไม่เลือก เราไม่ตัดสินใจที่จะเลือกแค่นี้เท่านั้นและจบและสบายใจกับมัน จริงป่ะ ถ้าเกิดคุณเลือกนะ ว่าจะเอาจังหวะนี้เท่านั้น ราคา pending เอาไว้มาโดนก็ได้ไม่มาโดนก็ถือว่ามันไม่ได้เป็นไปตามแผนก็คือก็ช่างมัน จะเอาแบบนี้จะเอาแบบนี้จะเอาแบบนี้เก็ตป่ะ เพราะว่าทุกครั้งที่จะเอาแบบนี้มันให้ผลลัพธ์ที่ดีเสมอ แล้วทำไมเราจะไม่เอาแบบนี้ครับ เก็ตป่ะ อ่ะอยู่ตรงนี้นะคุณอยู่ในเงื่อนไข อะไรก็เกิดขึ้นได้ ฟังดีนะกฎจักรวาลมันคือแบบทุกอย่างเป็นไปได้หมดใช่ป่ะเรากำลังอยู่ในเงื่อนไขนี้ครับคือทุกสิ่ง ที่คุณต้องการ ให้มี มันมีได้หมดทุกสิ่งที่คุณต้องการให้มันมีอ่ะ มันมีได้หมด มันเป็นไปได้หมดเลย รายได้1ล้านต่อเดือนรายได้ระดับ10ล้านนะครับมันมีคนที่ทำได้ มันทำได้หมดแต่ปัญหาของคนส่วนใหญ่ก็คือ ไม่เลือกนะครับยังไม่เลือกไม่ตัดสินใจ คุณต้องตัดสินใจ เลือกให้ชัดเจนตัดสินใจ เลือก ให้ชัดเจน คุณก็รู้แหละระบบเทรดของเราดีใช่ไหมระบบเทรดของเราดีนะ แต่ ไม่เลือกจังหวะที่ดีที่สุดอะ ใช่ไหม การเทรดเห็นไหมคุณไม่ได้เลือกจังหวะที่ดีที่สุดครับคุณไปเลือกจังหวะที่มันใกล้เคียงจังหวะคลับคล้ายคลับคาเพราะอะไร ดูสมมุตินะเรื่องเทรดเนาะ มีจังหวะดีที่สุด เนี่ย pattern สวยที่สุดและตำแหน่งที่ดีที่สุด และอีกแบบหนึ่งคือเอาแบบใกล้เคียงแล้วกันใกล้เคียง รู้ไหมครับทำไมเราถึงเลือกจังหวะที่ใกล้เคียง รู้ไหม เพราะเรามีสิ่งนี้ครับ วันนี้นะคุณต้องเขาถึงบอกไงว่าคุณต้องฝึกสติฝึกสมาธิ เพื่อจะได้เห็นตัวเอง ว่าฉันมีอารมณ์อะไรอยู่ฉันมีอารมณ์อะไรซ่อนอยู่ การที่เราเลือกจังหวะที่ใกล้เคียงนะครับเพราะหนึ่ง คุณน่ะมีอารมณ์แบบนี้ครับร้อนใจ เห็นปะเห็นอารมณ์นี้ปะอารมณ์ร้อนใจ ร้อนใจมันสั่นสะเทือนแบบไหน ร้อนใจคือ อาจจะแบ่งไปครับเป็นทั้งกลัว ทั้งกังวล เก็ตไหม มีทั้งกลัวทั้งกังวลทั้งลังเลทั้งคาดหวัง ใช่ไหม กลัวไม่ได้เทรดบ้าง กลัวไม่ได้ทำแบบนี้บ้างไม่ได้ทำแบบนี้บ้าง เนี่ยแหละเราเลยเลือก จังหวะใกล้เคียง ดังนั้นแล้วทำยังไงกับปัญหาพวกนี้ดี ทำยังไงให้พวกนี้มันไม่เกิดขึ้น ผมเคยลองแบบนี้แล้วนะ เคยลองแบบนี้แล้วว่าเฮ้ย ลบอารมณ์พวกนี้ออก ลบอารมณ์พวกนี้ออกไป ลบความกลัวออกลบความร้อนใจออกนะครับลบออกไปรู้ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรถ้าเกิดคุณลบสิ่งนี้ออกไปครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณก็สร้างอารมณ์นี้ใหม่ อารมณ์นี้มันสร้างใหม่ได้ตลอด ดังนั้นนะครับการลบอารมณ์ออกมันไม่ถาวรครับ คุณลบอารมณ์พวกนี้ออกมันก็ถูกสร้างใหม่ลบอารมณ์พวกนี้ออกมันก็ถูกสร้างใหม่มันก็สร้างใหม่เรื่อยๆลบออกโอเครู้สึกดีชั่วคราวแต่แบบมาอีกแล้วคุณสร้างใหม่แล้วสร้างใหม่อีกแล้ว ใครที่กำลังแบบว่าอยากจะสร้างงานนะครับ จินตนาการเสกเงินล้านของคุณอยู่เนี่ยอยู่ดีก็มีอารมณ์แบบกลัวกลัวเงินหมดกลัวไม่ได้นะครับต่อให้ลบอารมณ์กลัวออกไปแล้วมันก็สร้างอารมณ์ขึ้นมาใหม่สร้างอารมณ์นี้ขึ้นมาใหม่ นั่นแหละถ้าเกิดกลัวเงินหมด มันก็จะไปอยู่อย่างนั้นนะครับพลังดึงดูดมันก็จะไปในเวนั้นอยู่ก็ไปในเวนั้นอยู่ ดังนั้นสิ่งที่แบบ พูดเลยนะว่าเก็ตสุดๆคือ คุณไม่ต้องพยายามไปลบมันแล้ว การลบก็คือทำให้เราคามดาวชั่วคราวนะครับ ลบได้ก็ดีแต่สิ่งที่คุณต้องฝึกคือไปขยายอีกขั้วหนึ่งซะ วันนี้มันมี2ขั้วครับเขาบอกพลังงานด้านลบมีกลัว กับอันมั่นใจคำถามก็คือสมมุติถ้าเกิดคุณลบความกลัวออกสมมุติตอนแรกกลัว100คุณลบความกลัวออกจนเหลือ0คำถามก็คือความกลัวมันก็ออกไปใช่ป่ะ แต่ไอ้คำว่าความมั่นใจมันไม่ได้ถูกเทรนขึ้นมาไง เก็ตป่ะครับลบกลัวออกนะแต่ความมั่นใจเนี่ยมันไม่ได้ถูก ฝึก train มันขึ้นมา สมมุติ เราลบความกลัวออกแล้วเราเพิ่มความมั่นใจขึ้นมาทันทีโอเคความมั่นใจของคุณขึ้นมาเป็น 100% ความกลัวเหลือ0นะ แต่บังเอิญครับ สมองของเราถูกฝึก ให้กลัว ที่มันบ่อยกว่ามั่นใจเห็นปะ ความถี่ลองดูเรื่องความถี่ ใน1วันนะครับ24ชั่วโมงคุณถูกฝึกให้กลัวไปแล้ว100ครั้งแต่ถูกฝึกให้มั่นใจแค่ครั้งเดียวเดี๋ยวลองบอกผมซิว่าสมองของเรานะครับหรือความเคยชิน เราจะไปสร้างพลังงานด้านไหนมากกว่ากัน ลองเห็นไหมความเคยชินของเราเราจะไปสร้างพลังงานด้านไหนมากกว่ากัน get ยังว่าทำไมเนี่ยเราลบความกลัวไม่ออกสักทีนะทั้งที่เราก็ดึงความมั่นใจมาแล้วนะแต่ทำไมเราลบความกลัวไม่ออก get ยังครับ มันเป็นเพราะว่าเราถูกฝึกมาแบบนี้ เราถูกฝึกมาให้กลัวเราถูกฝึกมาให้ลังเลเราถูกฝึกมาให้สงสัยทางแก้ของเรื่องนี้นะมันมีแค่สิ่งเดียวครับคือคุณต้องฝึก ขยายความมั่นใจ แค่นั้นเอง ต้องฝึกแต่สิ่งนี้เทรนแต่สิ่งนี้จงฝึกขยายความมั่นใจฝึกขยายความมั่นใจ ใครที่ตอนนี้โอ้โหมีความกลัวในการเทรด บอกเลยว่าคุณอาจจะหยุดเทรดไปเลยและไปฝึก back test back test ต่อเนื่อง1เดือนโดยที่คุณไม่ต้องกดออเดอร์อะไรทั้งนั้น ไม่ต้องกดออเดอร์อะไรทั้งนั้นครับไม่ต้องเทรดด้วย back test อย่างเดียว back test อย่างเดียวจนคุณมั่นใจมั่นใจต่อเนื่องมั่นใจต่อเนื่องมั่นใจต่อเนื่อง แล้วไอ้อารมณ์ความกลัว มันจะกระเพื่อมออกมาไม่ได้เลยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะความมั่นใจของคุณมันตัวใหญ่และแข็งแรง เมื่อไหร่ก็ตามที่ความมั่นใจของคุณมันตัวใหญ่และแข็งแรงอ่ะความกลัวมันจะเป็นแค่ลูกกระจอกอ่ะความมั่นใจมันทุบแตกหมดอ่ะทุบแตกหมดทำไมผมถึงกล้าเทรดข่าวเป็นเพราะอะไร ทำไมเราถึงกล้าเทรดข่าวครับ เพราะทำมาบ่อยมั่นใจ เลยไม่เป็นไรไงอาจจะมี stop loss บ้างมี SL บ้างแต่ไม่กลัวเพราะรู้ว่าเดี๋ยวก็ชนะ เก็ตป่ะครับแต่ถ้าเกิดเป็นมือใหม่ล่ะ ยังไม่ได้คล่องเลยและที่ผ่านมา เทรดเสียมาด้วยนะครับล้างพอร์ตมาด้วย นั่นหมายความว่าสมองของพวกเขากำลังถูก train ให้อยู่ในความกลัวตลอดเวลาถูกฝึกให้กลัวนะครับดังนั้นไม่มีวันชนะได้เลยถ้าต่อให้คุณมีเทคนิคดีนะคุณไม่มีวันชนะได้เพราะว่าถูกฝึกให้กลัวครับและเมื่อไหร่ก็ตามที่ถูกฝึกให้กลัวเนี่ยคุณคิดว่าการกดออเดอร์มันแปลกๆป่ะ กดออเดอร์ได้กำไรก็แบบต่อให้ถูกทางนะเชื่อไหมต่อให้ถูกทางก็ไม่กล้าถือถึง TP ครับเพราะกลัว ต่อให้มันผิดคุณก็ไม่กล้า stop loss ตามแผนครับคุณจะปล่อยลากและล้างพอร์ต ถูกฝึกมาให้กลัว คุณต้องสร้างใหม่หมดเลยสร้างตัวเองเป็นคนใหม่ทันที